สวัสดีครับเจ้าลูกหนังครับวันนี้ก็มีทัศนฟุตบอลมาฝากกันครับเป็นฟุตบอลในคืนวันศุกร์นะครับที่ 30 พฤษภาคมครับก็มาดูกันนะครับเริ่มจากซุปเปอร์ลีกของตุรกี 3 คู่ก่อนนะครับคู่แรกครับกาลาซาตารายครับพบกับอิสตันบูลบาซักเซเฮียครับเล่นเวลาเที่ยงคืนนะครับกาลานั้นชนะมา 5 เกมติดครับในทุกรายการนะครับส่วนอิสตันบูลบาซักเซเฮียนั้นก็ชนะสลับกับแพ้มานะครับชนะ 2 แล้วก็แพ้มา 3 นะครับเกมนี้มาเจอกันต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่เจ้าถิ่นนั้นแข็งแกร่งมากๆครับและแน่นอนเล่นในบ้านครับต้องการปิดฤดูกาลอย่างสวยงามครับดังนั้นเจออิสตันบูลบาซักเซเฮียในชั่วโมงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเชื่อว่ากาลาซาตารายครับน่าจะเอาชนะได้ครับ2-0ครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับเที่ยงคืนครับอันตรยาสปอร์ครับจะเจอกับทับซอนสปอร์ครับคู่นี้ผลงานในฤดูกาลนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับทางด้านเจ้าถิ่นอันตรยาสปอร์นั้นอันดับที่ 14ครับส่วนทับซอนสปอร์อันดับที่ 7ครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครับในฤดูกาลนี้ก็จะบอกว่าเป็นทับซอนสปอร์ครับทีมเยือนที่เปิดบ้านถล่มอันตรยาสปอร์ได้ถึง5-0นะครับเกมนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับก็เชื่อว่าทับซอนสปอร์ก็ยังคงดีกว่านะครับเพราะว่าพวกเขาก็ถือว่าผลงานโดยรวมแล้วอันดับดีกว่านะครับและ head to head ก็ดีกว่าเชื่อว่าเกมนี้ทับซอนสปอร์ก็น่าจะบุกมาเอาชนะอันตรยาสปอร์ได้อีกครับ2-0ครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมระหว่างคาซิมพาซ่าครับจะพบกับกอสเตปครับซึ่งคาซิมพาซ่านั้นก็จะอยู่อันดับ9นะครับส่วนกอสเตปอันดับที่8นะครับคะแนนเท่ากันเลยครับ47คะแนนเท่ากันคู่นี้ก็เคยเจอกันแล้วในฤดูกาลนี้ครับซึ่งเจอกันมา2ครั้งครับในทั้งลีกและบอลถ้วยนะครับซึ่งผลปรากฏว่ากอสเตปนั้นชนะทั้ง2เกมครับสกอร์5-0ทั้ง2เกมนะครับเห็นว่าคู่นี้กอสเตปนั้นทำได้ดีกว่าครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากมายครับเชื่อว่ากอสเตปนั้นก็น่าจะมีดีพอครับที่จะบุกมาย้ำชัยหรือไม่อย่างน้อยก็ได้แต้มออกไปได้นะครับเชื่อว่าเกมนี้ครับอาจจะจบลงด้วยการเสมอกัน1-1ครับเพราะว่าเป็นเกมสุดท้ายยังก็ต้องใส่กันเต็มที่ครับแล้วก็เชื่อว่ากอสเตปจะเก็บแต้มออกจากถิ่นของคาซิมบาซ่าไปได้นะครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมในฟุตบอลซูเปอร์เรเทนของสวีเดนครับเวลาเที่ยงคืนเช่นเดียวกันนะครับโอเลโบรครับจะเปิดกับบราเก้คู่นี้เป็นการสู้กันของทีมครึ่งล่างของตารางนะครับโอเลโบเป็นทีมรองบ๊วยครับตอนนี้เจอกับบราเก้ซึ่งอันดับที่ 10นะครับผลงานของโอเลโบล่าสุดนะพวกเขาก็เพิ่งพ่ายแพ้นะครับบุกไปแพ้ออสเตอร์ซุนมา3-1ครับส่วนบราเก้นั้น2เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะครับชนะซุนสวาว 2-0 ครับในการมาเยือนเล่นในบ้านก็เสมออุกซิกเทนครับ2-2ครับก็เรามองว่าทางด้านบราเก้ผลงานในช่วงหลังนั้นดีกว่านะครับดังนั้นก็เชื่อว่าเกมนี้ครับบราเก้มีโอกาสที่จะมาเก็บแต้มได้ครับเกมน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันครับไปอย่างน้อย1-1ครับแต่ก็เชื่อว่าบราเก้ไม่น่าแพ้ครับเกมนี้ครับส่วนคู่สุดท้ายครับจะเป็นฟุตบอลเพย์ออฟนะครับเพื่อขึ้นชั้นตกชั้นครับของสวิสซูเปอร์ลีกนะครับซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างอารัวครับจะเปิดบ้านพบกับกราสฮอปเปอร์ครับคู่นี้เจอกันมาเกมแรกนั้นกราสฮอปเปอร์ในบ้านถล่มมา 4-0 ครับเรียกว่าโอกาสที่จะอยู่ต่อครับสูงมากนะครับในซูเปอร์ลีกนะครับก็เกมนี้มาเจออารัวซึ่งเล่นในบ้านครับก็แน่นอนครับเกมเจ้าถิ่นก็น่าจะเปิดเกมรุกใส่เต็มที่ครับแต่จากสกอร์เกมแรกแล้วก็ดูแล้วก็เกมมันสู้กันไม่ได้นะครับก็เชื่อว่าเกมนี้กราสฮอปเปอร์ก็น่าจะย้ำชัยครับบุกมาเอาชนะได้อีกครับ2-0ครับอันนี้ก็เป็นทัศนฟุตบอลครับของค่ำคืนนี้ครับ